สถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์น้อมศิรกรานกราบแทบพระยุคลบาทด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า สมาคมสถาบันพลังกายทิพย์เพื่อสุขภาพบริษัทพรสวรรค์เทคนิคอนจำกัด บริษัทคูเรเต็ดจำกัด
บริษัท ทองไทยรับเบอร์ จำกัด
สนับสนุนรายการโดย สมาคมสถาบันพลังกายทิพย์เพื่อสุขภาพ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณย่าครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการวิถีธรรมครับในช่วงของพลังกายทิพย์เพื่อสุขภาพครับวันนี้ ผมแล้วก็คุณย่าเยาวเรศ บุนนาคก็ยังคง อยู่กับคุณผู้ชมอยู่ในช่วงของเรื่องราวของพลังกายทิพย์เรื่องของพลังคอสมิก
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ว่าในช่วงนี้คุณย่าช่วงของเทศกาลสงกรานต์
ค่ะ
ต่อเนื่องกันหน่อย
ค่ะ ต่อเนื่องหน่อยที่ย่าอวยพรไป
ครับ
ให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับ
ครับ
ไปทำกุศล
บางคนก็ในช่วงนี้อ่าไปทำบุญกันแล้วก็อาจจะเดินทางกลับอยู่
ค่ะ กลับมาก็คงจะปลอดภัยทุกคน
อ่า ครับ
แล้วก็ได้บุญกุศลมาเพื่อเพิ่มบุญบารมีให้กับตัวเองเนาะ
ครับ ครับ
นะคะ เป็นวันสำคัญของเราค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่าทีนี้มาพูดถึงคราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของพลังกายทิพย์
ใช่ แต่นี้ก็ต้องอธิบายว่า ไอ้หกวันที่มาเรียนน่ะนะย่า
ขั้นที่หนึ่งเนี่ย
ค่ะ ขั้นที่หนึ่ง
อืม
มาจากคำว่าจักระ for beginning คือย่าก็ตั้งว่าเป็นประถมจักระ
ครับ ครับ
เพียงหกวันก็
หกวันนี้ ในคอร์สของหกวันนี้เรียนรู้แล้วก็ได้อะไรยังไงบ้างครับ
ก็ได้หมายความว่าถ้าจบนะคะ
เริ่ม
เราสอนองค์รวม ให้รู้จักตัวเอง ให้รู้จักการทำอย่างไรให้ร่างกายเราสมดุล
ให้รู้จัก
ต้องใช้คำว่าสมดุลที่ป่วยอยู่ก็จะแนะนำให้รักษาอย่างไร
อืม
นะคะ ให้เขาฝึก ทั้งหกวันเนี่ยค่ะ จะได้ทั้งทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ภาคปฏิบัติทฤษฎีนี่ก็หมายความว่าจะได้รู้เรื่องราวร่างกายของตัวเองนั้น
อ๋อ แบ่งเป็นแบ่งเป็นเจ็ดจักระเนี่ยมันอะไรยังไงบ้างเหมือนอย่างเทปที่แล้วที่เราบอกมาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ให้เข้าใจ
ให้เข้าใจ
ให้เข้าใจว่าป่วยตรงไหนจะรักษาอย่างไร
อืม
อันนั้นเป็นเรื่องปฐมจักระแล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่าไอ้ปฐมจักระนี่หกวันเนี่ยเราไม่ได้ เอ่อรักษาได้ทุกโรค
อืม
นะคะ เพราะว่ามันเป็นเริ่มต้น
มันเป็นจุดเริ่มต้นอ่าครับ
อ่ายังอ่าสมาธิอาจยังไม่แน่วแน่หรือพลังยังไม่สมดุลแต่ว่าก็รักษาได้
ครับ อืมดูแลตัวเองได้ละ
ได้ร้อยกว่าโรคที่วันจบนี่ย่าก็จะมีตำราแจกให้ฟรีอีก
อ่า ครับ
ไม่ใช่แต่สอนฟรีนะ
อืม
มีตำราไปเพื่อจะได้ไปดูแล
ไปฝึกฝน
ค่ะ
กลับไปฝึกฝนได้อีก
รักษาได้ร้อยกว่าโรคยกเว้นหกห้าโรคที่ยังรักษาไม่ได้
อะไรบ้างครับ
อ่าคือโรคเอดส์
ครับ
เพราะมันต้องฟอกเลือดอ่าโรคลูคีเมียโรคสารพิษปนเปื้อน
อืม ครับ
โรคไวรัสที่ระบาดมายังไม่รู้สาเหตุและโรควิกลจริต
อืม อ๋อ
นะคะห้าโรคเว้นไว้ต
ครั่บ
อเมื่อคุณมีความตั้งใจอยากจะได้วิชาการอย่างดีนี่ก็ไปเพิ่มได้แต่หกวันนี่ใช้การได้นะคะไม่ต้องรอ
อืม เหรอครับ
เพียงแต่เราไม่รักษาห้าโรคเท่านั้น
อืม
นะคะจากนั้นไปพัฒนาจักระที่เรียกว่าพัฒนาจักระเราจะสอนค่ะเราจะสอนออกกำลังเราจะสอนวิธีชาร์จพลังให้จักระทั้งหมดเจ็ดแห่งมันสมดุลเมื่อสมดุลมีแรงพอก็จะสอนสอนให้ฟอกเลือด
ไปในเลเวลที่สองละ ในระดับระดับสองนะ ครับ อ๋อ
นะคะสอนฟอกเลือดแล้วก็จะสอน
ด้วย สอนด้วยวิธีไหนครับคุณย่าด้วยเครื่องมือหรือว่าใช้พลัง
ไม่ค่ะด้วยด้วยพลังนี่แหละค่ะให้เขาเข้าใจ ว่าเวลาเราจะฟอกเลือดนี้นะคะ
ปกติถ้าฟอกไตจะต้องใช้เครื่องฟอกไต
อันนี้ไม่ต้องค่ะฟอกด้วยจิต
<laughs> อันนี้ไม่ต้องนะ อ๋อเหรอ
ฟอกด้วยพลัง
อ๋อครับ
นะคะก็จะสอนวิธีรักษาเอสจะจับอย่างไร
โอ้
เขาไปเจอคนเป็นเอสนะคะ
ใช้พลังคอสมิกเนี่ยนะ
คุณเชื่อไหมย่ารักษาเอสเนี่ยหายหลายคน
ใช้พลังคอสมิกนี่เหรอคุณย่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าเออนอกจากว่าเขาจะประพฤติปฏิบัติตัวให้ถูกต้องเขาก็
อ๋อ
มีชีวิตอย่างดีนะคะ
ครับ
แล้วก็จากนั้นจะรักษาว่าลูคีเมียรักษาอย่างไร
อืม
ไปเจอเอาคนที่มีปัญหารักษาแล้วไม่ดีขึ้นแสดงว่าคนนี้ทำบาปมามาก
เออเนี่ย
อ่า
คือถ้าเกิดว่ามีคนที่ป่วย แล้วรักษาแล้ว
ไม่หาย
หายช้า
หายช้าหรือไม่หาย
หรือว่าหรือว่าไม่หายเนี่ยมันเกิดจากอะไรคุณย่า
มันเกิดจากกรรม
อืม
เกิดจากกรรมหนักหนาแต่เขามีช่วงที่เขา ทำบุญอะไรตรงนั้นในชาติปางก่อน
ครับ
ทำให้เขาพลัดมาเจอเราอันนี้ก็ต้องเสี่ยงบุญปัจจุบันแล้ว
อ้าว
ว่าในปัจจุบันชาตินี้บุญเก่าเนี่ยมาสนองไว้แต่มันสั้นแต่ถ้าคุณมาอยู่ชาตินี้นะคะคุณรู้จักจะทำบุญทำทาน
อืม ครับ
เราหาเนื้อนาบุญที่ดีให้ทำ
ครับ
โดยจะไม่เสียใจตลอดชีวิตให้ทำตรงนี้เพื่อมาเสริมมาเสริมถ้าคนอื่นไม่คนไม่เข้าใจ
ครับ
แต่ทำอย่างเสียไม่ได้
ครับ
ไม่เต็มใจย่าจะบอกการทำบุญเนี่ยขอให้ระเบิดจากใจนะอยากให้มีใจอยากทำแต่ทุกครั้งที่ย่าทำบุญเนี่ยมันเหมือนกับอะไรบอกว่าโอ้ตรงนี้ดี
อืม ต้องต้อง บางคนบางคนก็ทำทำไปอย่างนั้น
ทำตามกระแส
ตามกระแสไป
ตามเข้าไป
อืม
นะคะเอออันนี้เขาจะขึ้นสวรรค์ทำอย่างนี้
อ่า
ก็ตามเข้าไปโดยไม่มีปัญญาด้วยตัวเอง
ก็ทำตามไป โอ
อัน้นี้ค่ะมันเกี่ยวกันหลายอย่างเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าคุณมาเรียนแล้วคุณจะเก่งไปหมดทุกคนเป็นไปไม่ได้
บางคนอาจจะคิดว่าอ้าว เรียนแล้วมันต้องได้อย่างอย่างนี้แต่บางคนก็อาจจะไม่ได้รับไปเหมือนกัน
ใช่ ใช่ ไม่ได้ไม่ได้นะคะมัน
ขึ้นอยู่กับคน
อยู่ที่คนอยู่ที่จิตด้วย
อยู่ที่การปฏิบัติ
ค่ะ หรือบางคนมุ่งมั่นมาเรียนเพื่อจะได้เอาไปทำอาชีพอันนั้นยิ่งไม่ได้ใหญ่
อ๋อ
นะคะ ยิ่งไม่ได้ใหญ่ คือมันอยู่มันเกี่ยวกับจิตนะคะ
ครับ
เรื่องจิตเนี่ยสำคัญ บุญกุศลที่จะก่อได้ไม่ได้นะอยู่ที่ตัวเอง
อืม รวมไปถึงคนป่วยที่
เพราะฉะนั้นย่าถึงบอกย่าสอนองค์รวม ยกธรรมะของพระเจ้ามาประกอบ
อ๋อ ครับ
ว่าที่คุณป่วยเนี่ยกรรมของคุณนะ
อืม
ถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคุณที่ร้ายๆมาให้สต็อปเสีย เริ่มต้นชีวิตใหม่
ครับ
โรคคุณไม่มีวันหาย
โอ้
แต่ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงปรับปรุงชีวิตสมัย เริ่มแล้วว่าฉัน
ปรับพฤติกรรมปรับจิตใจ
อ่า ค่ะ
อ่า เรียกว่าร่างกายจิตใจ
มนุษย์เนี่ยคุณเชื่อไหมเหมือนคนหลงทาง
ครับ ครับ
บางคนเข้าป่าเนี่ยเรียกไม่กลับนะ
กูเรียกว่ากูไม่กลับอ่ะ
หลงก็อ้อกูไม่กลับจริงๆ
กูไม่กลับอ่ะ
ขนาดย่าบอกที่คุณพูดเนี่ยที่จะไปนิพพานด้วยวิธีนี้มันไม่ใช่
อืม
เขาโกรธเอาเลยค่ะ
อ้าว
เขาบอกไปเอ่อก็แสดงว่าอาจารย์เขาไม่เก่งสิ ก็บอกแล้วว่าคุณหลงทาง
อืม
มันมีแผนที่ชีวิตแผนที่ของพระเจ้า
อ่าอ่า ครับ
ให้ไว้ไม่เดินค่ะ ชอบหลง พวกหลงนี่หลงกูไม่กลับจริงๆ
อืมอืม
แต่บางคนเขา
บอกซ้ายไปขวาก็มี
ไม่เอา
อ่า
ค่ะ
บอกหน้าไปหลังก็มีอ่า
ตกทะเลก็มี คนจะไปเชียงใหม่ดันลงใต้ถึงไหมล่ะ
อ่า อ่า ไม่ถึงง่ายๆแล้ว อย่างนี้
นอกจากจะมือเจอกัลยาณมิตรบอกคุณเดินตรงนี้ไม่ถึงหรอกเชียงใหม่ หันหลังกลับขึ้นเหนือ
ครับ อืม
โอกาสจะถึงเชียงใหม่มันมี ถูกต้องไหม
อ๋อ ใช่ครับ
นะคะ เพราะนั้นคนที่ดื้อพระเจ้าถึงบอกก็ต้องเป็นคนที่ว่าง่าย ฟังเหตุผล
อืม
สมาธินี่ทำให้เกิดปัญญานะคะ แต่คนทำสมาธิหลงทางเยอะ
ครับ ครับ
เพราะไม่มีปัญญา
บางคนก็รู้ครับคุณย่าครับ แต่ว่าบางทีไม่ปฏิบัติ
ใช่
บางทีรู้อ่ะ
บอกไม่มีเวลา แต่เวลาจ้อกันหรือเวลาไปดื่ม
อ่าอะไรอย่างเงี้ย เขาอ้างเยอะ
สนุกสนาน
ครับ
เสียเวลาไปโดยใช่เหตุหรือบางครั้งก็นั่งดูไลน์จนตาเหล่
อืม
นะออกไลน์กันไปตามๆกันไร้ประโยชน์ทั้งสิ้น
เหมือนอย่างที่คุณย่าเคยบอกว่า ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานั่นแหละ
ใช่
อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่แล้วย่าดูนะคะ การเผยแพร่อะไรต่างๆขณะนี้
ครับ
มีแต่เรื่องบันเทิงเหลวไหลทั้งสิ้น
อืม ครับ
อะไรที่จะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตมนุษย์ไม่มีเลยค่ะ
ไม่ค่อยได้
ดูแล้วไม่เคยเห็น
อืม
นะคะ นอกจากว่าจะขายของ
ครับ
อ่าขายยา
ครับ
พวกนี้เท่านั้น
อ่า ครับ
นะคะ มนุษย์เวลานี้เป็นอะไรไปหมด
ครับ แต่ว่าเรื่องราวของพลังกายทิพย์ในวันนี้ที่เรามาบอกกล่าวกับคุณผู้ชมเนี่ย ต้องการให้หลายๆคนเนี่ยได้รู้จักกับวิธีการดูแลตัวเอง
ใช่ มีตนเป็นที่พึ่งเสีย
อ่ะ แล้วก็ได้ดูแลผู้อื่นด้วยตัวเองด้วย
ใช่
อย่างนั้น
ใช่ค่ะอันนี้แหละค่ะที่ย่าเป็นห่วงนักหนาว่าคนที่มาเรียนบางครั้งก็ถูกบังคับมา
ครับ อืม
บางทีสามี
ตามกระแสบ้างอ่ะ
บางทีก็สามีมาเรียนแล้วดีบังคับให้ภรรยา
ไปเถอะไปเถอะ อืม
ที่มีอาการต่างๆที่มันจะชักจะไม่ค่อยดี
อ่าอ่า
อายุมากขึ้นก็ขี้บ่นขี้อะไร
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้เกิดจากใจก่อนที่ที่ที่มีความเชื่อมีความศรัทธา
ใช่ ใช่
กับตรงนั้นซะก่อน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ค่อยเข้ามา
บางคนบางคนที่ย่าเจอนะคะ
ครับ
ไม่เต็มใจมาเรียนหรอก
มีครับมี
พอเรียนไปสามวัน
มีครับ
เกิดอะไรขึ้นมา โอ้แต่นี้ตั้งใจจริง
มีอย่างนี้ไหมครับคุณย่ามาเรียนหกวันเนี่ย หายบางทีไม่
หายก็จบ มาเรียนต่อไม่ได้
มาได้สามวันหายไปละ
หายไปแล้วใช่มีค่ะมี
อืม มีนะฮะ
แต่คือมันมีอยู่วันที่สี่
อืม
ย่าจะบอกว่าวิชาของเราถ้าคุณอยากจะหายโรค
ครับ ครับ
คุณต้องรู้ว่าตัวเรามันมี
มีความพร้อมไหม
สิ่ง มีสิ่งที่ทำให้เราป่วยสิ่งให้เราขัดข้อง
อืม ครับ
ที่เรียกกันว่างูไฟ คือจักระที่หนึ่งเนี่ยค่ะย่าเป็นคนตีแผ่นะคะ
อุ้ย ครับ
ทางวิทยาศาสตร์เขาบอกมี
คืออะไรครับงูไฟ
งูไฟนี่
คือ
เออในตามตำราของเราเรียกว่าคุณนารินีหรือมูดัตดาอยู่ตรงจักระที่หนึ่งมันเป็นเส้นประสาทสามเส้นเลื้อยขึ้นสู่สมองตลอดตลอดที่คุณคุณกับย่าอยู่เนี่ยงูไฟคุณทำงานนะ
อ่า อ๋อ อ๋อ
ชอบไม่ชอบ นะคะลังเลสงสัยตัวนี้อยู่ในตัวนี้ทั้งสิ้น
อืม
เวลาโกรธอารมณ์โกรธนี่ส่งตรงไปที่งูไฟ ก่อนอื่นมันเผา มันเผามันอยู่ตรงจักระที่หนึ่งค่ะคุณโกรธนี่คุณร้อนไหม
อืมมันเหมือนวุบวับวุบวับ
ร้อนกระเพาะคุณปั่นป่วนไหมใช่
ใจมันเริ่มเต้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
นี่คืออาการของเครื่องจักร
อ๋อ
ที่ถูกทำลาย เสร็จแล้วอ่า
กลไกของมัน ไอกระบวนการของมัน
ไอ้ไอ้เส้นประสาทที่เราเรียกกันว่า serpent fire น่ะนะงูไฟน่ะมันจะเผา
อืมอืม ส่งผล
ความโกรธความโกรธเป็นเป็นแรงเป็นไฟเขาเรียกไฟโกรธ
โอ้
เผาเลย
ผมนึกถึงคำของคุณย่าที่บอกว่าสมาธิสำคัญนั่นหมายถึงว่าเราสามารถ control ควบคุมให้ให้สิ่งที่เรารู้สึกแล้วต้องการให้มันอยู่นิ่ง
สติสัมปชัญญะ
เออ ก็เหมือนกับว่าให้เป้ามันนิ่งซะ
ใช่อาศัยสติค่ะ
เราจะได้โฟกัส ไปไปไปบริหารจัดการตรงนั้นซะให้มันดีขึ้นมาได้
ใช่ใช่เพราะนั้นอารมณ์โกรธเนี่ยมันก็ทำร้ายตัวเองเผาของดีของดีมนุษย์นี่คือ
อืม ครับ อืม อ๋อ
Golden Oil นะ
คืออะไรฮะ
น้ำมันทองอยู่ที่จักระหนึ่งเนี่ยนะคะ
อ๋อเหรอ
พอเผาแล้วเวลาศึกเหนือเหนือใต้มา เชื้อโรคเข้ามาไม่มีตัวที่ไปป้องกันเรา อันนี้ติดตัวมาตั้งแต่เล็กของวิเศษของมนุษย์
มันเหมือน มันเหมือนมันเหมือนเป็นภูมิคุ้มกันอย่างนี้หรือเปล่าคุณย่า
ใช่ ได้จะตีแผ่เลยนะว่าตัวคุณมีของดีอะไรบ้าง ทำไมหูทิพตาทิพได้แต่คนที่ปฏิบัติ
อ่า
มันมีทุกคนค่ะหูทิพก็มีตาทิพก็มีแต่ว่ากิเลสตัณหาของคุณนี่
ก็ มันบังอยู่เหรอ
บังอยู่
อ๋อ
ปลดออกไม่ได้ประหารไปไม่ได้
มันต้องเกิดจากการฝึกและก็ปฏิบัติ
เพราะตัณหา
ก่อน
ใช่ใช่มันยังมัวเมาอยู่ ตามันก็ไม่เปิดญาติจะมี
อ๋อ เหมือนเหมือนบางคนมีอยู่แต่ว่าไม่รู้จัก
ไม่รู้จักใช้
ไม่รู้จะใช้
ใช่อย่างบางคนรวยเป็นมหาเศรษฐี
อ่า
ก็รวยกับเงินไอ้กองกระดาษอันนั้น
ครับ
ไม่ได้ทำอะไรให้กับตัวเองเลย
ป่วยแล้วก็ตายไปก็ไม่มีอะไร
ค่ะ แล้วก็ตายแล้วก็ยังไปอบายภูมิด้วยเพราะความมัวเมา
ครับ อ๋อ
เห็นไหมคะ ต้องเรียนธรรมะของเจ้านะดีกว่าวิชาการใดๆในโลก
ครับ
ต่อให้เป็นด็อกเตอร์ double doctor ด้วย
ครับ
เป็นศาสตราจารย์ใหญ่โตยังไง
ครับ
ความรู้ก็ไม่เท่ากับในธรรมะของพระพุทธเจ้า
นั่นหมายถึงว่าการที่เรียนเรื่องราวของพลังกายทิพย์เนี่ยนะนอกจากจะมีสติมีสมาธิที่ดีเนี่ย ความมุ่งมั่นตั้งใจใช่ไหมครับคุณย่า ที่จะ
ใช่
ที่ที่จะต้องประพฤติปฏิบัติดีด้วย
ใช่
อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
แล้วต้องรักตัวเอง
อืม
สิ่งสำคัญต้องรักและเมตตาตัวเอง
ครับ
คนเราไม่ได้รักตัวเองนะคะ นะคะทำร้ายตัวเองกินเหล้าเมายาเสพติด
อืม อ่า
ทำร้ายต่างๆลงพระ
บางคนบางคนบางคนทำโดยที่ไม่รู้ตัวนะ
ไม่รู้ตัว
บางคนก็รู้แต่ก็ทำ
ใช่ ใช่
อ่า ก็มี
ค่ะ
ครับ
เพราะนั้นก็ไอ้สิ่งเหล่านี้ต้องเรียนต้องรู้ต้องฝึก
ครับ อ่า ทีนี้การเรียนในขั้นต้นเรียกว่าการเรียนพื้นฐานหกวันหลักสูตรหกวัน หลังจากนั้นแล้วคุณย่า
จะไปต่อก็ได้ในระดับพัฒนาจักระ
ระดับ อืม
แต่ถ้าพอใจหกวันก็รักษาแต่ตัวเองรักษาคนอื่นได้
บางคนก็หกวันนี้ก็สามารถที่จะ
แต่ว่าเว้น เว้นโรคที่ร้ายแรงเรายังฟอกเลือดไม่ได้ฟอกเลือดนี่เป็นไฮไลท์ของวิชาเรา
อืม โอ้โดยใช้พลังคอสมิกนี่แหละ
ใช่
ไม่ใช้เครื่องนะ
คุณถ้าฝึกไปคุณจะเห็นด้วยตาคุณเอง
ผมผมเห็นหลายๆคนที่ที่คุณย่า
อ่าสีต่างๆ
ว่าตอนที่เวลาเรียนใช้ฝ่ามือเรานี่แหละ ก็คือส่งพลังจากตัว ของของคนที่รักษากับผู้ที่รับรักษา
ใช่เขาเห็นค่ะ
เหมือนอย่างกับอ่าคุณพี่ประเดช
อ่า
เหมือนมีไฟฟ้าช็อตอย่างนั้นใช่ไหมคุณย่าปุ๊บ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 
ใช่ใช่ แสงต่างๆสีต่างๆที่คุณเห็นจากสายรุ้ง
อืม
อยู่ในตัวคุณ อยู่รอบตัวคุณ
อ๋อ อยู่ที่จะเอามันมาใช้
ขณะนี้ถ้าคุณมี
ยังไง
อำนาจจิตคุณก็มองเห็น มองเห็นเนี่ยอย่างโก้นั่งยืนตรงนี้
อ๋อ อ่าครับ
แสงเขาออกมาแต่นี้ของโก้เนี่ยมันแค่
จะเอามาใช้ได้ไหม อย่างเงี้ย
ตัวเขา แสงพวกนี้ควบคุมตัวเขา
ครับ
ถ้าคนมีเมตตาจะเป็นสีทอง แล้วออกมาเป็นสีต่างๆคนที่
โอ้ คือคนที่เรียนรู้ไปถึงระดับชั้นที่สูงเนี่ย ก็สามารถมองเห็นได้เลย
ใช่เด็กๆก็เห็นนะคะ
อย่างนั้นหรือเปล่า
อย่างลูกของบีอ่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
แม่เขาเป่าอะไรเขาบอกกันพร้อมกันเลยว่าสีอะไรอ่าเด็กไม่มีมารยา
สามารถเห็นได้ อืม
เด็กยังไม่มีกิเลสยังไม่มีตัณหารบกวนเขา
บริสุทธิ์ ครับ
สมองเขาจากกระหกกับเจ็ดเขาสะอาดพอสะอาดพับก็เห็นได้เหมือนมนุษย์ถึงเวลานี้คุณอายุเท่านี้
อ๋อ เห็น ครับ
คุณอาจจะเลอะเทอะหมดเลยนะสมองคุณเนี่ยมันบรรจุอะไรต่างๆไว้คุณก็มืดมัว
ครับ อืม
เหมือนกับมีเงาดำปิด ถึงมองไม่เห็นแต่ถ้ามาฝึกมาฝึกคุณฝึกสมาธิเอาใจดีขึ้นมันค่อยๆล้างไง
อื ม มันมีอะไรว่า มันก็เปิด
ล้างไอ้เจ็ดหกเนี่ยให้ใสขึ้นใสขึ้นคุณก็มีอำนาจ
อ๋อ ครับ
มองเห็นได้
คุณย่าครับ จิตที่บริสุทธิ์เนี่ย เราจะสามารถมองเห็นถึงพลังถึง
สิ่งลี้ลับในจักรวาลนี้จะเห็นได้หมดแม้แต่เทวดา
อย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะอย่างอาจารย์หลวงสุวิชาญแพทย์เนี่ยท่านติดต่อกับเทวดานะ
อ๋อ
แล้วก็ที่ยืนยันเนี่ยพวกแอสตาล่าที่เป็นอาจารย์ย่าน่ะเข้ามาเมืองไทยเรามีการสังเวยพระนารายณ์ที่ปราสาทหินพนมรุ้ง
ครับ อืม
พวกนี้มาจากองค์การนาซานะคะเขาเป็นเขาทำงานที่นั่น
โอ้วิทยาศาสตร์เลยอันเนี้ย
เขาได้เห็นพระนารายณ์เต็มองค์
อุ้ย
พวกนี้ไม่มุสาค่ะทั้งหมดแล้วทำท่าเหมือนกันว่าท่านดีใจ ว่ามาบูชาท่าน ท่านทำท่านี่เขาทำพร้อมกันเลยค่ะ
อืม ว่า
แล้วดีด
ว่าเป็นท่าทางแบบนี้
อ่าดีดนะคะโอ้โหละอองทองละอองเงินให้พรพวกเรา
โอ้
เขาเห็นกันเหมือนกันไม่ว่าแมมไม่ว่าฝรั่ง เขามาขอบใจย่าอีกสองมือข้างหลังถือกรีกับถือสัง
อุ้ย
ท่านมาเต็มองค์เขาบอกแมมบอกว่าฉันมองเต็มตาไม่ได้
อืม
แรงเหมือนแสงอาทิตย์ สว่างจ้าเลยค่ะ
โอ้โห
ท่านยิ้มเห็นเหมือนกัน
แล้วเห็นเหมือนกันเลย อ้าว
แต่พี่ไทยไม่เห็น
แปลก อ้าว
พวกนี้เขาฝึกไง
อ๋อ
พวกนี้เขาฝึกเพราะนั้นองค์การนาซามีคนหูทิพตาทิพอยู่สองร้อยกว่าคน
นั่นก็แสดงให้เห็นว่าเนี่ยถ้าเรารู้จักฝึกรู้จักใช้
จิตต้องสะอาดก่อน
อ๋อจิตต้องสะอาดก่อน
ถึงให้ถือศีล
บางคนถ้าจิต ไม่สะอาดเรียนไปก็เท่านั้นแหละ
เท่านั้นแหละ
เท่านั้นแหละ
ค่ะนะมันก็ได้แค่รักษาตัว
ได้แค่ อ่าได้แค่นั้น
จิตตัวอาจจะรักตัวเองมากหน่อยสมาธิก็พอแน่วแน่บ้างก็หายกันไป นะคะเราก็เอาอย่างนี้แหละไม่จำเป็นว่าจะมาฝึกใครให้เป็นผู้วิเศษกันแต่ผลพลอยได้จากวิชานี้
ครับ อืม ครับ
และสิ่งที่ได้ก็คือเมื่อสร้างทำสมาธินะคะชาติจักระพลัง
ครับ
ออกกำลังที่ย่าสอนแล้ว
ครับ
มันจะมีเกราะ เขาเรียกเกราะทอง นะคะล้อมรอบตัวเรา
เป็นเหมือนภูมิคุ้มกันเรา
ใช่ใช่อันนี้แหละค่ะของวิเศษ ที่ยาคนที่คนมาเรียนไม่รู้คุณค่า คนที่ตาทิพย์เขาจะเห็นนะคนนี้คบได้หรือไม่ได้
อืมอืม
เป็นพลังจิตอย่างไรจะสามารถรู้วาระน้ำจิตของคนทั้งสัตว์ก็รู้ได้ด้วย
แม้แต่แค่มองเราก็รู้ละ
มองรู้แล้ว เห็นไหมคะประโยชน์มากมายแต่ไม่มีใครสนใจนะคะแล้วมาเรียนแล้วก็ไม่เต็มไม่ไม่อยากจะฝึก
โอ้โห แปลกแปลกมาก
ใหม่ๆสามเดือนโอ้ยรายงานมาคุณย่าขาหนูหายจากโน่นหายจากนี่
ครับ มา
พอไปไป
เราเว้นช่วงไว้ไปเว้นเว้นซะเว้นเว้น
ไปไปชีวิตเมื่อได้ทำสมาธิเมื่อได้ปฏิบัติดีปฏิบัติธรรม
ครับ
ได้ทำตัวอย่างนี้แล้ว มันก็ก้าวหน้า วิถีชีวิตก็เปลี่ยนแปลงปัญญาเกิดตัวก็ไปทำงานทำการได้ดีขึ้นเหมือนกับมีโชคขึ้นมา
ปัญญาเกิด อืม
ก็เลยไปหลงไหลกับไอ้เงินตราที่ตัวกำลังหาวุ่นวาย
อ๋อ เพลิดเพลินไป
ไม่มีเวลาที่จะบอกมาฝึกตัวเองก็ทิ้ง
อืม อืม บางคนก็หลงระเริงไป
ก็ทิ้งมาอย่างคุณประเดชก็บอกว่าที่ทิ้งไปก็เพราะว่าคุณย่าให้ถือศีลแต่ผมกินเหล้า
ยี่สิบกว่าปี อ๋อ
นี่เห็นไหมชนะใจตัวเองไม่ได้แต่บุญของเขา
อืมอืม ก็ยังมีอยู่
หยุดได้แล้วกลับมาเรียนใหม่
อ่า
เพราะนั้นย่าจะบอกนะคะลูกศิษย์
อืม
ตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีก่อนนั้น
ครับ
กลับมาเถอะค่ะนะคะเพราะว่าตอนที่ย่าสอนใหม่ๆเขายังไม่ค่อยรู้ลึกซึ้งอย่างนี้
นั่นแสดงว่ามีได้ดับได้
ใช
มี่ได้ลดลงได้
ใช่หมดได้
เหมือนกัน หมดได้เหมือนกัน
หมดได้เหมือนกัน
อ่าถ้าไม่รู้จักชาร์จบ่อยๆก็เหมือน
หมดได้ ใช่เหมือนเงินน่ะ
เหมือนแบตเตอรี่เหมือน
เออถ้าโก้ใช้เงินไม่เป็นหมดไหมหมดใช่
หมดเลยไม่รู้จักบริหารมันก็หมด
ใช่ใช่เหมือนกันมันเป็นธรรมชาติ
อืม ครับ
ย่าสอนธรรมชาติย่าไม่ได้สอนวิธีการอะไรที่มัน เลิศเลอไปหรืออภินิหารไม่ใช่เลย
อืม นี่ก็คือหลักธรรมชาติอย่างที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละ
อย่างยกตัวอย่างเช่นสวดมนต์
อ่า
การสวดพุทธมนต์เนี่ยเป็น
ครับ
เขาเรียกว่าเป็น ตัวยาวิเศษของโลกของเรานะ
ได้ยังไงครับ
คนสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยค่ะพุทธมนต์เนี่ยเป็นเป็นโอสถชั้นเลิศ
มันเหมือนเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งให้เราเกิดสมาธิหรือเปล่าคุณย่า
ใช่ ใช่ขณะสวดมนต์จิตเรานิ่ง จิตเรานิ่งอยู่กับตัว
แล้วก็อยู่กับบทอยู่กับบทอยู่กับบทสวดอะไร
ขณะที่จิตนิ่งไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดดีคิดชั่วคิดร้าย
ครับ ครับ
กุศลเข้า ขณะที่สวดมนต์
เกิดกุศลอีก
นะคุณสังเกตสิพระสงฆ์องค์เจ้าสวดมนต์กันเนี่ย
ครับ
มีอะไรต่างๆที่เราอยากจะเข้าไปกราบเข้าไปไหว้จริงไหม เหมือนมนุษย์ก็เหมือนกันไม่ต้องห่มผ้าเหลืองหรอก
อืม ครับ
ถ้าอยู่ในศีลในธรรมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระจิตให้นิ่ง
บารมีเกิด
บารมีเกิด
อืม
นะคะบารมีเกิดจะทำอะไรก็ได้และของย่าก็มีอะไรแปลกๆเนาะลูกศิษย์กลัวบอกอย่าทำให้แกโกรธนะ
อ่ะ โอ้
อย่าให้แกด่านะ
ครับ
มันเป็นไปนั่นอย่างเช่น ย่าบอกว่าเออวันนี้มามาถึงจันทบุรีอยากกินทุเรียนกัน
ครับ
แป๊บเดียวมาแล้วค่ะ
ได้กินเลย
ได้กินเลย
โอ้ก็
นะคะเอออยากจะอะไรเนี่ยคิดแล้วเพราะนั้น
แปลก
ไอ้เรื่องไม่ไม่ดีเนี่ยย่าพยายามลบทิ้ง
อื
นะอันไหนที่เราเข้าไปแล้วเราเกิดจิตมันไม่ดีเราก็ห่างเสีย
ม ครับ
นะคะเหมือนกับไม่มีตัวตน
ครับ
ทำได้แค่นั้น
ในระดับของการเรียนในขั้นที่สองเรียกว่าการพัฒนาอ่าจักระเนี่ยใช้ใช้เวลามากน้อยแค่ไหน
สองวันสองวัน
สองวัน
ค่ะเหมือนอย่างเออปีนี้นะ
ครับ
ครั้งแรกก็วันที่หนึ่งที่สองกรกฎาคม
ครับ
ที่กองทัพอากาศอย่างเคย อย่างเคยค่ะ
อ๋อ แต่ต้องผ่านขั้นแรกมาก่อน
นะคะ ต้องผ่านก่อน
แล้วก็มีการเทสก่อนไหมครับว่าคุณย่าว่าคนเนี้ยควรจะได้
ใช่
รับการพัฒนาขึ้นมา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องก็จบแล้วนี่เขาทำได้ทุกคน
แล้วดูจากอะไรครับคุณย่า อ๋อเหรอ
แล้วเขามีความมุ่งมั่นเขาถึงต่อ
ถ้าถ้าเขาถ้าเขาถ้าเขา
คนที่ไม่มุ่งมั่น
มาหาเนี่ยแสดงว่าเออเนี่ยมีความมุ่งมั่นละ
ใช่
มีความตั้งใจที่จะ
เขามีความตั้งใจ
อ่า
เราเทศกันตรงนี้
เทกันตรงนี้เลย
ใช่
อืม
เขาก้าวหน้าอยากจะเรียนต่อ
แล้วแค่สองวันเหรอการพัฒนาจาก
สองวันเท่านั้นนะคะแปดโมงครึ่งถึงเที่ยงกว่า
ครับคุณย่าครับแล้วได้อะไรจากสองวันนี้ครับ
ๆสองวันนี้ก็ทำให้การรักษาก้าวหน้าขึ้น
เพราะว่าเขามีพื้นฐานมาก่อนแล้ว
รักษาห้ารักษาได้ทุกโรค ไม่เว้นห้าโรคที่ตอนอยู่ประถม
อืมคือยกระดับจากหกวันหลักสูตรนั้นมาแล้ว
ใช่ไหมคะ ใช่เหมือนเข้ามาหาวิทยาลัย
สองวันเนี้ย อ๋อ
ฟอกเลือดได้ ฟอกเลือดนี่อัศจรรย์นะคะ
ฟอกเลือดโดยใช้พลังคอสมิก
ก็ คุณก็เคยสัมภาษณ์คนที่ตาจะบอด
ใช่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 
ใช่ไหมจำได้ไหมเขาบอกผมหายจากเบาหวานด้วยการฟอกเลือด
มอง ไม่เห็นละเหมือนเหมือนก็ตาจะเสียละอ่า
อืม นั่นสิ
ครับ
นั่นแหละคือการฟอกเลือด เราต้องฟอกทุกวัน
อ๋อ ครับ
ฟอกเลือดโดยการเป่าพลังคอสมิกเข้าสู่กระแสเลือด
อือฮึ
หัวใจก็คือเครื่องยนต์ใหญ่
ครับ
นะคะรถยนต์มีสี่สูบหัวใจก็มีสี่สูบค่ะ
นั่น
นั่นแล้วก็ส่งเข้าไปที่หัวใจเขาก็ชำระส่งมาที่ปอดปอดก็ฟอกเลือดใหม่อะไรใหม่
อืม
คลีน นะคะไอ้ที่เป็นความอะไรอะไขมันสูงเนี่ย
ครับ
อุ้ยง่ายมากหรือท้องผูก
อืม
ก็มีแสงสีที่จะเป่าแล้วออกเลย
ก็ไปฟอกตรงนั้น
คนท้องผูกมาเป็นอาทิตย์เนี่ยมาหาย่า มากินยาแก้ไอ้ระบายนี่มันไม่ไหวแล้ว
อ่า
เราจับให้ แคตตี้เลย
ผลัก
ไอเลยค่ะ
พรวดออกเลย
นี่เราถึงมั่นใจ ถ้าย่าจะสอนอะไรถ้าไม่ใช่ย่าไม่สอนเป็นบาป
อืม อืม
จำไว้นะคะวิชาการใดๆ
ครับ
ถ้าผู้ที่เห็นแก่ตัวรู้ไม่จริง
ครับ
ออกไปสอนผิดๆอันนั้นบาปนะคะ
ครับ ครับ
อย่าไปคิดนะคะว่าการทำอย่างนั้นไม่บาป
อืม
ทำให้เขาหลงทาง
หลงทาง
หลงทางไม่ได้นะคะเราถือจะเรียนอะไรเขาบอกว่าเรียนให้รู้เป็นครูเขา
อืม
จะได้พัฒนาตัวเองด้วยได้กุศลด้วย
อืม
และผู้ที่รับวิชาจากเราไปก็ทำได้ด้วย
ครับ
ไม่ตกนรกไม่หลงทางไม่เข้าป่าอันนี้เป็นความประสงค์ของย่า
แหมเวลา
อยากให้คนไทย
เวลา
ได้มีสุขภาพดี
รู้สึกมันเพลินไปเล็ก เพลินไปเหลือเกินคุณย่า
ค่ะค่ะหมดเวลาซะแล้วก็อยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ครับ จะหมดเวลา กิจกรรมงาน งานบุญวันที่ยี่สิบสามนี้
ค่ะ วันที่ยี่สิบสามคือวันอาทิตย์เม
ครับ
เมษา
ครับ
เราจะรับ ปีใหม่ของไทย
ครับ
ซึ่งวันนั้นเป็นวันดี
ครับ
นะคะก็เชิญชวนลูกศิษย์
ไปตักบาตรอาหารแห้งกัน
มา ข้าวสารอาหารแห้ง
ครับ
ก็มีสบงอะไรต่ออะไรย่าจัดเอง
ครับ ครับ
ไม่ต้องมาสมทบอะไรหรอกเพียงแต่คุณไปแล้วไปร่วมบุญแล้วแล้วก็ได้
ครับ
ตักบาตรเสร็จแล้วก็มีการสวดมนต์กันในวัดชนะสงคราม
ครับ
วัดชนะสงครามนั่นเป็นจักระที่สี่อัศจรรย์
หืม
คนที่มี สมาธิดีจะเห็นสีเขียวสวยทั้งโบสถ์เลยค่ะ พอเราสวดมนต์เสร็จแล้วเราก็มีเลี้ยงพระเพล
อ๋อ อ๋อ
แล้วเงินทั้งหมดที่คุณจะทำให้กับย่านั้นผลักเข้าสู่กองกลางเป็น กองทุน
ครับ
อาหาร อาหารอาหารที่วัดชนะสงคราม
ครับ
เราทำเอาไว้ขัดสนก็จะได้ใช้เงินอันนี้ออกมาใช้แต่ส่วนที่ย่าจัดนั้นไม่ต้องมาช่วยนะคะ
ก็ทำประจำอยู่แล้ว
เราทำประจำอยู่แล้วเพียงแต่ให้ลูกศิษย์มาร่วมโมทนา
ครับ ครับ
แล้วมาตักกันใครจะทำบุญเท่าไหร่เอาเข้าวัดหมด
อืม
ย่าเป็น ไม่นะไม่จับเงินนะคะ
ครับ
จะบอกซะก่อน
ครับแม้แต่เรื่องของการสอนก็ไม่ได้เก็บเงินใดๆทั้งสิ้น
นะคะ ไม่เก็บ
ครับ
รักษาหายยังไม่เก็บเลย
โอ้
ค่ะโอเค
เอาละครับ วันนี้เวลา
หมดไปอีกแล้ว
หมดอีกแล้ว
มันเร็วจังเนาะ
เร็วจังเลย
ค่ะโอเค
<laughs> เอาละครับ พบกับรายการวิถีธรรมในช่วงของพลังกายทิพย์กับคุณย่าเยาวเรศบุนนาคได้ใหม่นะครับ สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ วันนี้ลากันไปก่อนครับ โชคดีมีความสุขกันทุกท่าน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย สมาคมสถาบันพลังกายทิพย์เพื่อสุขภาพ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายพิรุมบุญทองนะครับ ปัจจุบันนี้เรียนทางแพทย์แผนไทยเรื่องของการนวดกดจุดแก้อาการนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ความเชื่อเรื่องพลังงานกายทิพย์ของคุณย่าเยาวเรศเนี่ย ผมยังไม่เชื่อเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะลบหลู่หรืออะไรเงี้ย คือสองจิตสองใจว่ามันคืออะไรกันแน่ หลังจากเรียนไปหกวันนี้ครับ ความเปลี่ยนแปลงคือเรามีรู้สึกว่าเราจะมีพลังงานที่ในกายอ่ะที่เหมือนคุณย่าแนะนำว่าเราไม่เคยนำมาใช้เลย แต่พอเราได้เรียนรู้แล้วปุ๊บ รู้หลักการตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ลองมาใช้ดู อย่างผมเนี่ยเป็นโรค เขาเรียกว่าปลายประสาทอักเสบ มันจะมีความรู้สึกว่าเจ็บแป๊บๆตรงชายโครงเนี่ย ก็เลยให้อาจารย์เนี่ยเขาแผ่พลังจักระนะครับ ก็คือประมาณห้านาทีอ่ะ ก็รู้สึกได้ว่ามันเบาตัว มันหายไปได้ยังไง ผมก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางปิยพัฒน์ไกรวุฒิกุลนะคะเอ่อดิฉันเอ่อมาเรียนกับคุณย่าตั้งแต่วันแรก ก็ดิฉันเป็นมะเร็งค่ะ เป็นมะเร็งหลายจุดเลยค่ะตั้งเป็นมะเร็งเต้านม มะเร็งเอ่อลำไส้ใหญ่ แล้วก็มะเร็งที่เอ่อรังไข่ แล้วก็ตอนนี้คุณหมอเจอที่มดลูกอีกนิดหน่อยด้วยนะคะ ผ่าทั้งทั้งหมดนี้ผ่าตัดไปหมดแล้ว แต่ว่าพอคุณหมอจะนัด ดิฉันไม่ได้ให้ไม่รับเคโมทั้งหมดทั้งหมดทุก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 การผ่าตัดไม่ให้ไม่รับเคโมเลยนะคะ พอมาเรียนแล้วมันทำให้มันทำให้ดิฉันก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ ความเจ็บปวดมันก็น้อยลง แล้วก็การเป็นโรคมะเร็งของดิฉันไม่ใช่เป็นน้อยนะคะ เป็นเยอะมาก เป็นเยอะมาก แล้วก็จากการที่เราไม่ไม่รับเคโมเนี่ยค่ะ คุณหมอก็บอกไปเลยว่า คุณจะไม่มียาที่จะรักษาคุณไม่มียากินไม่มียาอะไรทั้งนั้น สามเดือนนัดเจอกันทีหนึ่งเพื่อไปตรวจเลือดเท่านั้นเอง เป็นความโชคดี หรือว่าเป็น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 บุญกุศลของดิฉันส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นความกรุณาของบารของคุณย่าที่ที่ดิฉันได้ได้ได้มาพบเจอท่าน แล้วได้ได้รับการรักษาในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณย่าเยาวเรศบุนนาคเป็นอย่างมากที่ทำให้ดิฉันเอ่อได้มีโอกาสได้รักษาตัวเอง และคิดว่าชีวิตอาจจะได้ยาวกว่าที่คิดเอาไว้นะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพันเอกหญิงชูศรีวงศ์พาณิชย์ มาเรียนที่นี่รุ่น สี่หกสี่ ค่ะ กระดูกสันหลังเคลื่อน กระดูกสันหลังเคลื่อน แล้วก็ปวดหัวเข่าข้างขวา มันสะโพกสะโพกปวดหมดเลยค่ะ แล้วตอนนี้ก็มาปฏิบัติธรรม ต้องใช้ผ้าพันสะโพก แล้วก็พันหัวเข่า แล้วเสร็จแล้วพอมาปฏิบัติธรรมได้สามวัน พอวันที่สี่ไม่ต้องใส่อะไรเลย เนี่ยเดินมาจนถึงบัดนี้ไม่ปวดไม่อะไรแล้ว
สนับสนุนรายการโดย สมาคมสถาบันพลังกายทิพย์เพื่อสุขภาพ